สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับหยิบยกเอาคอลัมน์คันปากอยากเล่า เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่แปดเดือนธันวาคมปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของบุคคลคนหนึ่ง ที่ชื่อว่ามิ่งขวัญ พูดถึงเรื่องของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเพื่อไทย มีความเกี่ยวโยงมีความสัมพันธ์อะไรกันอย่างไร ให้หัวข้อว่าอย่างนี้นะครับว่าเพื่อไทยถึงมิ่งขวัญ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็ใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับ เลยทำให้ช่วงนี้ในความเคลื่อนไหวของนักการเมือง แต่ละพรรคแต่ละพรรคก็เป็นไปอย่างคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับอย่างพลังประชารัฐก็มีการเปิดตัวเฮียมิ่ง หรือมิ่งขวัญแสงสุวรรณซึ่งเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ที่ไปร่วมงานกันพร้อมกับประกาศว่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเลยนะครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นจากคนภายในพรรคและก็นอกพรรคขึ้นมาทันทีทันใด โดยเฉพาะในฝ่ายของพรรคเพื่อไทยและผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งต้องถือว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นบ้านหลังเก่าของมิ่งขวัญ เคยร่วมงานกันมานะครับสมัยพรรคพลังประชาชนแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงยุคเพื่อไทยช่วงต้นๆนั่นแหละครับถ้าเกิดว่าจำกันได้ เฮียแม้วทักษิณชินวัตรซึ่งปัจจุบันนี้ใช้ชื่อว่าโทนี่วูดซัมเป็นคนมอนเตเนโกรนะครับ แต่อีกนัยยะหนึ่งก็มีฐานะเป็นนายใหญ่ของค่ายเพื่อไทยเหมือนกัน พูดผ่านการไลฟ์ของกลุ่มแคร์ ฝากไปถึงเฮียมิ่งหรือมิ่งขวัญเนื้อหาใจความตอนหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าที่วันนี้พรรคพลังประชารัฐเอามิ่งขวัญเข้าไปเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยผมพนันได้เลยนะผมนี่หมายถึง โทนี่วูดซัมเนี่ยนะครับพนันอีกแล้วครับ ผมพนันได้เลยนะว่าเขาต้องเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อจากป้อมหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นหนึ่งแน่นอน รับหรือไม่รับเนี่ยไม่รู้แต่ใช่แน่นอน ผมรู้จักมิ่งดีไม่งั้นมิ่งเนี่ยไม่ไปที่นี่หรอกไม่มีดีลที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเขาไม่ไปหรอก นี่เป็นคำพูดของโทนี่วูดซัมนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นคนมอนเตเนโกร อีกคนนึงครับสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย สุทินบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่านายมิ่งขวัญเนี่ยตั้งพรรคเองมาสองครั้งแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาคิดว่าตัวเขาเองขายได้เนี่ยเขาคงไม่ย้ายไปอยู่พรรคอื่นหรอกครับ ผมถึงบอกว่าสินค้าเนี่ยมันอาจจะดีแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในแพ็กเกจที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ คนเก่งไปอยู่ในองค์กรที่ไม่เก่งอาจจะถูกริดรอนราคาก็อาจจะตกลงไปก็ได้ท่านก็มีพรรคของตัวท่านเองแล้วนี่ครับ ท่านก็น่าจะรู้นี่ครับว่าจะไปได้หรือไม่ได้อันนั้นแหละครับมันคือคำตอบ นี่เป็นคำพูดของสุทินคลังแสงนะครับอีกคนหนึ่งครับ เสี่ยแดงพิชัยนริพพันธ์ซึ่งเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทย และก็อยู่ในคณะทำงานเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแชร์ข้อความลงใน Facebook จากบางเพจเนี่ยนำเอาคำพูดเก่าๆที่มิ่งขวัญเคยบอกเอาไว้ ว่าจะไม่ไปทำงานร่วมกับพรรคพลังประชารัฐนะครับอย่างเช่นข้อความเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อความบอกว่าผมซึ่งหมายถึงมิ่งขวัญเนี่ยนะครับ ผมไม่ไปอยู่พลังประชารัฐและไม่คิดจะไปอยู่เลย อีกข้อความนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มิ่งขวัญบอกว่าผมประกาศชัดเจนว่าไม่สามารถร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันต่างกัน นี่แหละครับ เฮียมิ่ง ซึ่งก็เป็นคนเดียวกับมิ่งขวัญเนี่ยนะครับไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐแล้วเรียกเสียงฮือฮาทางการเมืองทั้งจากคนในพรรคและคนนอกพรรคเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะร่วมงานกันไปจนถึงวันเลือกตั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังคงต้องตามลุ้นกันต่อไปนะครับ